เทศกาลดนตรีฟรีที่ใหญ่ที่สุดในสยามประเทศ Siam Music Fest 2023 16-17 ธันวาคมนี้ กลับมาอีกครั้ง เทศกาลดนตรีฟรีที่ใหญ่ที่สุดในไทยเป๊ปซี่ PMCU ไนลอนไทยแลนด์ present Siam Music Fest 2023 ที่กำลังจะมาสร้างบรรยากาศความสุขส่งท้ายปี ฟังเพลงเพราะๆชมโชว์ดีๆจากศิลปินคนโปรดครบทุกแนวถึง 5 เวทีและกิจกรรมเอาใจ Gen Z อีกเพียบ เตรียมจัดขึ้นทั่วสยามสแควร์วันที่ 16-17 ธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้ ปีนี้มาในธีม Random กับ line up สุด random และกิจกรรมทุกแนวสำหรับทุกด้อม โดยไม่ระบุเวที โดยมี น้องกาชา มาสคอตประจำปีที่จะมาชวนสุ่มความสนุกจากทุกเวที พร้อม line up ศิลปินที่การันตีได้ว่าครบทุกแนวเพลง เอาใจทุกความชอบตอกย้ำการเป็นพื้นที่สำหรับทุกคน ทุกด้อมอย่างแท้จริง ด้วยความร่วมมือหลักจากเป๊ปซี่ สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย PMCU และไนลอนไทยแลนด์ ที่อยากมอบประสบการณ์เทศกาลดนตรียิ่งใหญ่ ไม่ว่าอยู่ด้อมไหนชอบแนวเพลงอะไร ก็จะได้เต็มอิ่มจากงานนี้ ภายในงานเป๊ปซี่ PMCU ไนลอนไทยแลนด์ present Siam Music Fest 2023 เตรียม line up สุดมันเอาไว้ให้ทุกคนได้ชมโชว์จุใจจากกองทัพศิลปินที่ขนมาไว้ในงานมากกว่า 100 เบอร์ ฮิตสุดดังสุดปังสุดจัดเต็ม 2 วัน 5 เวที พบกับอิง WARUNTORN F Hero SINGTONUMCHOK NONTTANONT YOUNGOHM Jeff SATUR ZOM Marie MILLI Earth PATRAVEE SAFEPLANET Bomb Attract Serious BACON MIRRR Pixie X ปรูธันวา X ดิดิกดาดา ALLY MAIYARAP บวกออต้าบวก NAMENT ไอปารีส Trinity X DVI X BXB PRETZELLE DEPT WHAL and DOLPH YEW SLAPKISS MATCHA เรนิสรา QLER and NEWERY SOLITUDE is Bliss Television Off Full Step LOSERPOP TURPEECH LANDOKMAI No 1 R FLIX Project MON Fellow Fellow Feat กัญชาลีและอีกกว่า 100 ศิลปิน นอกจาก line up ศิลปินที่ตื่นตาตื่นใจแล้ว ยังอัดแน่นไปด้วยบูธกิจกรรมสุด random กระจายอยู่ทั่วทั้งบริเวณที่จัดงาน ให้ผู้เข้าชมได้แวะเดินเข้าไปร่วมสนุกกันได้ตลอดวัน อาทิ Mass Karaoke Presented by Pepsi พื้นที่สำหรับคนมีของกับคาราโอเกะเพลงฮิตที่รอให้คุณมาเลือกเพลงโปรด แล้วฉายแสงแสดงพลังเสียงรวมถึง Music Random Challenge ชวน tag team เพื่อนซี้ ร่วมสนุกกับเกมร้องเพลงฮิต10 เพลงเฟ้นหาทีมที่โดนใจเพื่อรับของรางวัล คนที่มีใจรักการร้องเพลงไปรวมตัวกันณลานอัฒจันทร์สยามสแควร์วัน Random Dance Presented by American Tourister พื้นที่ของคนมีความสามารถและรักการเต้นด้วยการจัด playlist เพลงเต้นสุดฮิตจาก TikTok ให้คุณได้ร่วมโชว์ performance กันแบบจัดเต็ม พร้อมเซอร์ไพรส์จากศิลปินดัง FLI ที่จะมาร่วมทำ challenge เต้นเคียงข้างทุกคน ใครสาย dance พบกันที่ลานเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์ Silent Disco Presented by JD Sport โซนสำหรับสายปาร์ตี้ที่คนรักเสียงดนตรีไม่ควรพลาด กับปาร์ตี้ไร้เสียงที่ให้ทุกคนมา connect ทะลุสู่โลกดนตรีสุดมันไปพร้อมกับบรรดาดีเจ ชื่อดังที่จะมาจัด playlist ให้ตรงใจคุณต้องการ ยังไม่หมดเพราะผู้เข้าชมงานยังสามารถสนุกสนานไปกับประสบการณ์อื่นๆได้สุดฟินตลอด 2 วัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสุด Exclusive จากแอปพลิเคชัน Explore ที่เปิดตัวที่นี่เป็นที่แรก และพื้นที่ปลดปล่อยความเป็นตัวเองใน Launch Space พื้นที่ที่คุณจะได้แต่งแต้มสีสันให้ตัวเองกลายเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ทันสมัย พร้อมลุ้นของรางวัลสุดพิเศษมากมายจากบูธกิจกรรมของผู้สนับสนุน หรือจะส่งความรู้สึกถึงศิลปินคนโปรดผ่านตู้ DOM Presented by JD Sport และถ้าหากท้องเริ่มร้องลองแวะไปที่ฟู้ดมาร์เก็ต โซนร้านเด็ดเมนูดังที่คัดสรรมาเติมพลังให้อิ่มท้อง พร้อมรับเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลที่แจกฟรีตลอดงาน ณ จุดแจกกระจายทั่วพื้นที่สยามสแควร์ ก่อนไปสนุกกันต่อ แล้วมาเจอกันที่เป๊ปซี่ PMCU ไนลอนไทยแลนด์ present Siam Music Fest 2023 เทศกาลดนตรีฟรีที่ใหญ่ที่สุดในสยามประเทศ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 16-17 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 ถึง 4 ทุ่มเดินทางสะดวก ลงรถไฟฟ้า BTS สถานีสยามก็สามารถเดินเข้างานได้เลย และที่สำคัญงานนี้ยัง friendly ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ปักหมุดจดวันไว้ให้ดีแล้วเตรียมมารับประสบการณ์ทางดนตรีสุดยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน